เกษียณไปไปอยู่สุขบำบัด
แมวเหมี ยวอืม แมวเหมียวนวดให้ด้วยนะ
ถ้ามีเงินเดือนเงินสัก
อืม
สิบล้าน
แมวเหมียวนวดนวดเนี่ย
อยู่ในสบายใจ
มีแมวเหมียวนวดด้วยมีคนอยู่ข้างๆด้วยหนึ่งคนเนี่ย
อยู่ แต่ต้องดูแลสุขภาพ
เนี่ย
ไม่งั้นแก่ไปจะลำบาก
เนี่ย มีคนดูแลสุขภาพด้วย มีแมวเหมียวนวดโอ้สุขสมบูรณ์ สุขอะไรประมาณนั้น นะ นะ มีแมวเหมียวนะมีแมวเหมียว แมวแมวแมว
โมงนะพ่อ
อะไรจ้ะ
เข้า
เงา เงา นะแมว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  แมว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 นะแมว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 นวดเลยนะ
เล็บ
อืมแล้วมันคมไปหน่อย
ได้ตัด
นะ ดูหน้าคนอีกที เหลือคนน้อยใจถ่ายแต่แมว นะ